สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย เพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้อยู่กันที่หวยลาววันที่ 26 พฤษภาคม 5 สูตรด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมาวันที่ 23 บนออก 597 ล่าง 25 สูตรที่ให้ไว้เข้ามาสูตรเดียวนะครับ เด่นบน เข้าเลข 9 ตัวนี้นะครับเลขเด่นของงวดก่อน เด่นบนนะครับเข้าเลข 9 นะครับเลข 9 มาหลัก 10 บน งวดที่ผ่านมานะครับก็จะได้แค่ วิ่งลูดบนนะครับเลข 9 นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติวันที่ 26 พฤษภาคมกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ มาเริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนก็ใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนสูตรนี้เข้ามาแล้วด้วยกัน3งวด งวดล่าสุดนะครับเข้ามาเป็นหลัก10บนนะครับเลข9คำนวณมาได้269 26 พฤษภาคมเด่นบน ได้เลข4เลข8เลข1 ต่อไปเด่นล่าง เด่นล่างเป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน9งวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เราใช้ก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยล่าง บวก0บวก5บวก1เด่นล่าง เลข3เลข8เลข9เด่นบนล่างสูตรใหม่ เราต่อเนื่องมาด้วยกัน20งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง10บนบวก10บนบวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่างบวก5บวก2บวก2เด่นบนล่างนะครับ ได้เลข9เลข1แล้วก็เลข3สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบน4 8 1จะใช้เลข1นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบน เด่นล่าง3 8 9ใช้เลข9นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวล่าง เด่นบนล่าง9 1 3เด่นรวมบนล่างสูตรใหม่นะครับ เอามาด้วยกัน3งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง10บนบวก10บนบวก0บวก1บวก1บวก1บวก3บวก3 เด่นรวมบนล่าง 890147 นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจนะครับ2ตัวบนก็จะมี01 14 17 18 19แล้วก็48กันเบิ้ลนะครับ44 88 11ต่อกันที่2ตัวล่าง จุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ09 19 49 79 89 38 39กันเบิ้ลจะเป็น33 88 99ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบนสูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกัน2งวดติด10บนบวก10บนบวก0บวก1บวก2บวก3บวก3เด่น3ตัวบน 8 9 1 4 7นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ 147 148 149 178 179 189 478 479 489 แล้วก็789 10 ชุดด้วยกันนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับวันจันทร์นะครับ26 พฤษภาคม ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ